สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ของชาวราศีกุมภ์นะผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายแบบ timeless ที่สามารถเปิดมาฟังได้ตลอด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังบวกดีๆกลับไปด้วยกันแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายนะอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีเรื่องไม่คาดฝันอะไรนะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Hermit King of Swords นะคะ Hierophant Empress Death นะคะ 5ถ้วย Ace of Pentacles 6ไม้เท้า World แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Emperor เลิศนะพลังงานดีเยี่ยมมากๆเลยสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ เป็นพลังงานของความหวังนะความฝัน ใครที่มีความฝันอะไรไว้นะคะ มีความหวังอะไรนะมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้นะก็ขอให้เราไขว่คว้าแสวงหานะสิ่งนั้นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เรามีเป้าหมายอะไรนะก็ต้องทำให้สำเร็จนะคะ อย่าทิ้งเป้าหมายนะอย่าเสียกำลังใจ แม้สิ่งนั้นมันอาจจะดูยากเย็นเข็ญใจมีปัญหาเยอะแยะมากมาย แต่เชื่อเลยว่านะคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ แล้วก็คว้าชัยชนะ คว้าความสำเร็จได้ตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะสำหรับใครนะที่กำลังมีความทุกข์เจอปัญหานะคะ ชีวิตมันช่างมีอุปสรรคเสียเหลือเกินทำอะไรก็ดูติดขัด แต่เมื่อใดก็ตามที่เรายังมีกำลังใจนะเรายังมีความหวังแสงสว่างนะของความช่วยเหลือของความสำเร็จมันก็ยังปรากฏขึ้นนะคะ แม้ความหวังของเรามันอาจจะดูลิบหลีเป็นแสงไฟที่อาจจะเป็นแค่ตะเกียงอันน้อยนิดนะคะ แต่เชื่อเลยว่าตราบใดที่เรายังมีความหวังอยู่ภายในใจของเรามีความมานะพยายามนะคะนะด้วย ตัวของคุณเองเชื่อเลยว่านะความหวังเล็กๆมันก็จะกลายเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในไม่ช้านะคะหรือคุณมีปัญหาอะไรอยู่ก็ตามนะก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาแนะนำนะคะอาจจะมาให้ความรู้นะให้กำลังใจทำให้คุณสามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะชีวิตคนเรามันมีทางออกเสมอนะมันไม่ได้มืดมนไปซะทุกด้านนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องมีสตินะสตินี่แหละที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและสตินี่แหละที่จะนำพาเราให้ผ่านพ้นเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะกำลังจดจ่อกับการศึกษาในเรื่องที่คุณสนใจอยู่นะคะอาจจะเป็นช่วงของการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมหรือเรียนรู้อะไรต่างๆเพิ่มเติมเพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการทำงานให้ดีเพิ่มมากขึ้นคุณอาจจะกำลังศึกษานะหน้าที่งานใหม่ๆนะหรืออาจจะมีการไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมนะคะเพื่อมา support การทำงานให้ดีเพิ่มมากขึ้นหรือใครที่อยู่ในวัยเรียนนะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องมุ่งมั่นในเรื่องของการเรียนค่อนข้างเยอะนะคะต้องขยันนะห้ามขี้เกียจนะคะนะความสำเร็จมันอยู่ในมือของคุณแล้วนะคุณจะทำได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ความมานะพยายามของคุณอยู่ที่ตัวคุณจะเป็นคนสรรสร้างความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะคะเป็นราศีที่มีในเรื่องของอำนาจบารมีอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นก็ได้นะใครที่คาดหวังเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นคาดหวังในงานที่มันเป็นงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่นะอยากได้โปรเจกต์ใหญ่ชิ้นเนี้ยมาทำมีโอกาสที่จะได้ทำนะคะได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่หรือมีโอกาสงานดีๆนะโปรเจกต์งานดีๆเข้ามาเสนอให้คุณได้ทำก็ได้นะคะนะมันได้ดีแบบเกินความคาดหมายนะหรือบางเรื่องที่เราคิดว่าไม่น่าได้มันก็ได้เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะนะเมื่อมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วก็ขอให้ลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะเชื่อเลยว่าคุณก็จะคว้าความสำเร็จแล้วก็สร้างผลงานที่ดีได้รับการสนับสนุนได้รับการโปรโมทให้สู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นอย่างแน่นอนนะคะบางคนได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการนะการที่เราเป็นหัวหน้าคนนะเราก็ต้องบริหารนะด้วยความยุติธรรมเอาใจเขามาใส่ใจเรามีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแต่ก็บางสถานการณ์ก็อาจจะใช้ความเด็ดขาดนะใช้ความเข้มงวดนะคะในการบริหารคนนะก็มีหลากหลายวิธีในการที่จะปกครองคนในหมู่มากนะแต่ก็เชื่อว่าคุณจะมีลูกน้องมีบริวารที่ดีนะที่คอยช่วยงานคอย support ตัวคุณดีมากๆแล้วก็พร้อมที่จะทำงานให้แบบถวายหัวกันเลยนะคะก็จะเป็นผู้นำนะเป็นหัวหน้าที่ดีมากๆเป็นดวงชะตาที่จะมี ในเรื่องของบุญบารมีนะคะอาจจะด้วยนะที่ผ่านมาคุณได้กระทำแต่ความดีมาโดยตลอดนะคะหมั่นทำบุญทำทานตอนนี้นะแต้มบุญเริ่มที่จะทำงานแล้วนะคะ บุญนะคะจะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จนะอยากได้อะไรก็จะได้นะคะคิดอยากมีชีวิตแบบไหนนะก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะคะก็ขอให้เรากระทำแต่ความดีนี้ตลอดไปนะความดีนี่แหละที่จะเป็นเหมือนเป็นเกราะบางๆที่คอยปกป้องสิ่งไม่ดีนะกันคนไม่ดีหรือการเรื่องเลวร้ายต่างๆไม่ให้เข้ามาทำอะไรเราได้นะศัตรูหมู่มารก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะเป็นดวงชะตาที่ มีนะบุญช่วยในเรื่องของ สิ่งต่างๆให้คุณสามารถรอดพ้นไปได้นะคะแต่เราก็ต้องนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็กระทำแต่สิ่งที่ดีๆด้วยนะคะเป็นราศีที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะมีดวงนารีอุปถัมภ์อาจจะเป็นคนรักของเราก็ได้นะคะเป็นคุณแม่นะคุณป้าคุณอาคุณย่าคุณยายคนในครอบครัวเป็นหัวหน้างานของคุณก็ได้นะที่คอยช่วยเหลือคอย support คุณอยู่นะคะเวลามีปัญหาอะไรนะก็สามารถที่จะเข้าหานะพวกเขาเหล่านั้นได้บางทีคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือแบบเกินความคาดหมายนะปัญหาที่เราเจออยู่เราอาจจะคิดอะไรไม่ออกแต่พอเราไปขอคำแนะนำจากคนเหล่านี้มันก็จะมีทางออกเจอทางแก้ไขปัญหาได้อย่างเหลือเชื่อเลยก็ได้นะคะนะเป็นราศีที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการคบคนด้วยนะคะคือพอเรามีความโดดเด่นนะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำก็จะมีคนมากมายหลายรูปแบบเข้ามาทำความรู้จักกับคุณเข้ามาสนใจคุณภายนอกเขาอาจจะดูโปรไฟล์ดีรูปร่างหน้าตาแต่งตัวดีแต่ภายในไม่มีใครรู้นะคะดังนั้นนะก็อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปอย่าไปเปิดเผยนะความ เรื่องส่วนตัวของเรานะให้คนอื่นได้รู้มากเกินไปโดยเฉพาะเรื่องของการเงินของเรานะคะก็พยายามอย่าไปเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้มากเกินไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาได้นะก็ต้องดูคนให้ดีๆด้วยนะคะ รวมถึงนะคะมีโอกาสที่จะได้เคลียร์นะปัญหาเก่าๆที่มันคาราคาซังหรืออาจจะได้จบปัญหานะที่มันไม่ดีต่างๆแล้วก็ไปเริ่มต้นในสิ่งดีๆที่มันดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ก็อย่าไปหลงระเริงกับ เรื่องของสิ่งผิดกฎหมายเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆคืออะไรที่มันไม่ดีนะเราต้องหันหลังกลับมาอย่าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดีเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวชีวิตของเรามันก็จะดาวลงดิ่งลงนะคะนะกราฟชีวิตของคุณมันกำลังพุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะสิ่งดีๆมากมายกำลังเกิดขึ้นนะมีโอกาสได้เจอสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายเราก็ต้องนะทำตัวเองให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องจะดีกว่านะคะอะไรที่มันไม่ดีนะเราอย่าไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดนะคะบางท่านนะในช่วงนี้อาจจะมี ความทุกข์นะคะมีความเสียใจนะเกิดการสูญเสียในสิ่งต่างๆก็ขอให้เข้มแข็งนะคะมนุษย์ทุกคนก็ย่อมมีความทุกข์มีความสุขปะปนกันไปไม่มีใครจะมีความทุกข์ไปตลอดชีวิตแล้วก็ไม่มีใครที่จะมีความสุขในทุกเรื่องก็ต้องมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไปเพียงแต่ว่าเราต้องเข้มแข็งนะคะให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยความหวังแล้วก็กำลังใจที่ดีนะอะไรที่มันจบแล้วก็ปล่อยให้มันจบไปแล้วไม่สามารถไปแก้ไขอดีตได้อดีตก็คืออดีตนะคะนะก็อาจจะนำมาเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่จะนำมาปรับใช้ในปัจจุบันให้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็ล้วนแล้วสามารถที่จะเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะบางท่านอาจจะกำลังบุกเบิกเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอยู่ก็ได้นะได้เริ่มต้นทำงานที่ใหม่ทำธุรกิจใหม่นะมีเพื่อนใหม่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมาเปลี่ยนแปลงทำให้มีความเป็นอยู่นะคะที่ดีขึ้นก็ได้คุณอาจจะเปิดรับความคิดใหม่ๆนะมีมุมมองความคิดที่เปลี่ยนไปจากประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ผ่านมาทำให้คุณสามารถมองทุกอย่างได้ทะลุปุโป่งมากขึ้นนะคะสามารถที่จะเห็นธาตุแท้ของใครบางคนมองคนออกหรือมองสถานการณ์ต่างๆได้ดีเหตุการณ์ไหนที่เราควรจะไม่เอาตัวเองไปยุ่งหรือเหตุการณ์ไหนที่ต้องระมัดระวังนะจะมีเซนส์บางอย่างที่บอกให้คุณได้รู้นะคะก็เป็นเซนส์จากประสบการณ์ชีวิตของคุณนั่นแหละนะก็จะเป็นราศีที่กำลังคว้าความสำเร็จคว้าชัยชนะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจหรือเรื่องของการเรียนก็ตามมีความโดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศนะคะเนี่ยมีไพ่ต่างประเทศขึ้นมา2ใบเลยทั้ง World นะคะทั้ง Emperor เลยนะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ไป เดินทางไปดูงานต่างประเทศนะคะไปทำงานไปเรียนนะได้เดินทางไกลซึ่งการเดินทางไกลครั้งนี้มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่จะทำให้คุณมีประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆนะได้เริ่มต้น แสวงหาสิ่งที่ดีให้กับตัวคุณนะหนทางที่คุณกำลังเดินทางอยู่นั่นแหละที่จะนำพาความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยก็ได้นะคะนะหรือบางคนอาจจะต้องทำงานโครงงานกับต่างประเทศนะคะใช้ภาษาต่างประเทศในการทำงานใช้สื่อออนไลน์ติดต่อสื่อสารกันก็ได้นะคะก็ล้วนแล้วประสบความสำเร็จดีมากๆนะใครที่ทำงานด้านนี้นะก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็จะมีโอกาสดีๆในช่องทางการทำเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นราศีที่จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะเพียงแต่ว่าก่อนที่จะได้ดีมันก็ต้องมีอุปสรรคมีปัญหามีเรื่องต้องคิดต้องจัดการนะคะล้วนแล้วมันก็อาจจะเป็น สิ่งที่เราต้องพยายามอดทนกับมันนะอดทนเรียนรู้ปรับตัวนะคะนะก็จะสามารถทำให้คุณอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะหากคุณมีความฝันมีความหวังอะไรก็อย่าละทิ้งนะความฝันนั้นขอให้ทำความฝันให้เป็นจริงและเชื่อเลยว่านะคุณสามารถทำตามความฝันได้อย่างแน่นอนนะคะและนี่ก็คือดวงชะตานะของชาวราศีกุมนะคะก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะกดติดตามนะช่องกานดาพยากรณ์กันด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรนะคะให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นนะคะและขอให้เจอเรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ